ไลค์ยังคะ โอเค เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยค่ะ สามท่านแล้วนะคะ สิบท่าน โอ้ยตายแล้ว ยี่สิบสองนะคะ ยี่สิบแปดค่ะ ลูกค้านะคะที่ชมอยู่นะตอนนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงยังไงแจ้งไฟล์มาได้เลยค่ะ อ่า แปดสิบห้าท่านนะคะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดท่านค่ะ งั้นไฟขอสองร้อยแล้วกันนะคะ ใช่ไหมคะน้องหลิน
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบสองทำไมวันนี้ขึ้นน้อยจังเลยหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะคะ ลูกค้าเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวทรายกับน้องหลินนะคะ ไม่มีกำลังใจที่จะพาไปชมรถนะคะ ลูกค้า ร้อย ร้อยเจ็ดสิบสามท่าน เจ็ดสิบแปดท่านนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดท่านนะคะ ขอสองร้อยนะคะ ลูกค้า ใจจะขาดแล้วตอนนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดท่านนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า โอ้ยขึ้นน้อยมากเลยอ่ะไม่มีกำลังใจไม่มีแรงที่จะพูดกันเลยใช่ไหมคะหลินเออ
ใช่ค่ะขอ สักสองร้อยนิดๆนี้ได้ไหมคะ
ลูกค้าค่ะงั้นระหว่างที่รอยอดนะคะ ขออนุญาตซาวเสียงนิดนึงนะคะ ลูกค้าได้ยินเสียงชัดเจนกันไหมคะ น้องหลินเช็คไมค์น้องหลินด้วยค่ะ
ค่ะได้ยินเสียงกันไหมคะ
อ่าลูกค้าได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงยังไงรบกวนพิมพ์บอกหน่อยนะคะ ก่อนที่ทรายกับน้องหลินนะคะ จะพาไปชมรถทั้งรถยนต์แล้วก็รถ
จักรยานยนต์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ได้ยินไหมเอ่ย ขออนุญาตซาวเสียงนิดนึงค่ะลูกค้าเพราะว่าเดี๋ยวทรายจะพาเริ่มเริ่มพาไปชมรถแล้วเพราะว่ากลัวว่าพาไปชมรถเนี่ยแล้วลูกค้าไม่ได้ยินเสียงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลูกค้านะคะ จะไม่ได้แบบไม่ไม่เข้าใจข้อมูลรถเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ยินไหมเอ่ยทำไมยอดลดลงโอเคชัดเจนงั้นเปิดเลยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็พบกับทรายค่ะ
หลินค่ะ
วันนี้ทรายกับหลินนะคะ ก็จะพาลูกค้านะคะ มาชมรถที่ก่อนเข้าร่วมประมูลนะคะ ลูกค้าซึ่งจะพามาชมรถอีโคคาร์นะคะ แล้วก็รถจักรยานยนต์ใช่ไหมคะหลินนะลูกค้านะคะมีข้อมูลใดสงสัยเพิ่มเติมนะคะ
ใช่ค่ะ
พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะชมรถรุ่นอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้เลยเฮ้ยทำไมยอดน้อยมากเลยอะเหลือร้อยสิบหกร้อยสิบสองแล้วอะ
ว่าทำไมยอดตกลงไปเรื่อยๆเลยอ่ะพี่ทราย
โอ้ตายแล้วไม่มีกำลังใจเลยอะมาขออนุญาตพามาชมก่อนแล้วกันนะคะ กับ Suzuki Swift ค่ะ Suzuki Swift คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถปีขอเดี๋ยวนะคะขอเป็นรถปีจดทะเบียน สองพันสิบห้า ค่ะ กับราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะลูกค้าและที่สำคัญค่ะลูกค้ารถพวกนี้นะคะ ลูกค้าสามารถนะคะ ใช้สินเชื่อของ
กรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ลูกค้าสแกนโค้ดตรงนี้ได้เลยนะคะ เช็ควงเงินอนุมัติรู้ผลทันใจเลยนะคะ ลูกค้า ซึ่งตรงนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากจะใช้สินเชื่อเนี่ย ก็เข้าไปเลยนะคะ กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทค่ะลูกค้า ผ่อนนานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ รถอีโคคาร์ของเรานะคะ ก็มีรวมทั้งหมดกว่า หกสิบ คันกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็น Attrage นะคะ
ใช่ค่ะ
Almera Suzuki Swift Mazda สอง Nissan March นะคะ ส่งเข้ามาเยอะแยะ อ๋อทรายรู้แล้ว ทำไมลูกค้าน้อย ฝนมันตกไง เออ อยากขออนุญาตนะคะ
บรรยากาศ
พาชมรถอีโคคาร์สักนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวทรายจะพาไปชมรถจักรยานยนต์นะคะ ที่เข้าร่วมกันในวันนี้ มาขออนุญาต มาดูมิมิซูบิชิกันบ้างค่ะ มิซูบิชิคันนี้นะคะกับ มิซูบิชิแอคทราของเรานะคะ เปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะลูกค้า เป็นรถจดทะเบียนในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ก็เหมาะกับทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะอ่าเปิดได้ด้วยนะคะตากล้องเข้ามาข้างในได้เลยค่ะ คันนี้นะคะก็รถใหม่มากค่ะ ลูกค้าที่สายเข้ามานั่งนั่นจะเป็นรถคุณผู้หญิงนะคะ รถคือสะอาดมากกลิ่นหอมมากเลยนะคะ ถุงตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้แกะค่ะลูกค้าก็เหมาะกับนักศึกษานะคะ หรือกับพนักงานออฟฟิศที่ขับรถไปมาที่กรุงเทพนะคะ ลูกค้า ซึ่งตรงนี้คือแบบโอเคมากลูกค้าดูเป็นเบาะพรมคือเบาะผ้าตรงนี้คือใหม่ใหม่จริงๆเขาน่าจะดูแลรักษารถดีมากนะคะ ลูกค้าแล้วก็ คันนี้เปิดแค่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทเท่านั้นโอ้ถูกอะไรเบอร์นั้นนะคะ ลูกค้าป่ะ ขออนุญาตพาไปชมต่อเลยนะคะ มาสายมาสด้ากันบ้างไหม มามาสด้ากันบ้างดีกว่า มาสด้าคันนี้ค่ะมาสด้าข้างๆอ้าคุณนกได้ได้ได้
มามัดได้
เราตรงใจแบบใจตรงกันนะคะ กับ Mazda สอง คันนี้เป็นตัวซีดานนะคะลูกค้า เกียร์ออโต้เป็นรถปีจดทะเบียน สองพันสิบแปด นะคะ กับราคาเปิดที่ สองแสนสี่หมื่น บาทนะคะลูกค้า และที่สำคัญสามารถขอสินเชื่อกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทได้ด้วยค่ะสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ สามพัน กว่าบาท สามพัน กว่าบาทนะคะ นานสูงสุดถึง
แปดสิบสี่เดือน
แปดสิบสี่ เดือนเลยนะคะ เออ ขอบคุณคุณพี่หญิงด้วยนะคะอ้าวคันนี้เปิดไม่ได้เสียใจจัง มามามาลูกค้าของอีโคคาร์เนี่ยขอพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวเราพาไปชมรถจักรยานยนต์บ้าง คือรถอีโคคาร์เนี่ยมันก็สวยอยู่แล้วใช่ไหมคะลูกค้าตากล้องคะเดินมาค่ะ รถอีโคคาร์นะคะ ก็สวยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเข้ากว่ากี่คันคะ
หกสิบ
หกสิบ กว่าคันเลยนะคะ
ใช
ลูก่ค้าตากล้องเดินมาค่ะอ่าขอเสียงนะคะ คุณลูกค้านะคะ ที่อยากจะชมรถจักรยานยนต์หน่อย คือยอดน้อยจังเลยวันนี้แบบไม่มีกำลังใจเลยอะลูกค้าลูกค้าที่ชมอยู่นะคะ ทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบแปดท่านนะคะ กราบนะคะ ลูกค้าว้ายค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ทรายกับหลินหน่อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวทรายจะพูดคนเดียวน้องหลินจะไม่พูดนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทรายก็ไม่มีคนคุยด้วยนะคะอ่าป่ะป่ะป่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้าอากาศฝนตกกันไหมคะ เพราะว่าที่เนี่ยตกตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตกแล้วยังไม่หยุดเลยนะคะ ลูกค้า
หรือว่าลูกค้ายังไม่ตื่นกันพี่สาย
มามา ไม่ค่ะ วันนี้ฝนตกน่าจะชุ่มฉ่ำนะคะ มามามา ฮัลโหล ตอนนี้นะคะก็อยู่ในร้านรถจักรยานยนต์แล้วนะคะลูกค้าอ่าขออนุญาตนะคะ ก่อนที่เราจะพาไปชมรถจักรยานยนต์นะคะ ขออนุญาตแจ้งเงื่อนไขนิดนึงค่ะ น้องหลิน
ค่ะ หน้าร้านนะคะใช้ใช้บัตรประชาชนแล้วก็
ขอเสียงหน่อยจ้า
หน้าร้านใช้บัตรประชาชนแล้วก็เงินมัดจำห้าพันบาทค่ะ
ค่ะ เป็นรถอะไรคะ
รถจักรยานยนต์ค่ะ
แล้วรถยนต์ล่ะคะ
ถ้ารถยนต์นะคะ วางมัดจำสองหมื่นบาทค่ะพี่ทราย หรือว่าพอใช้บัตรประชาชนแล้วก็เงินมัดจำสองหมื่นบาท
พร้อม อ่า
แต่ถ้าไม่สะดวกหน้าร้านก็จะมีประมูลออนไลน์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ยู ซี ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะพี่สาย
ค่ะ หรือพิมพ์ว่าสหการประมูลก็ได้นะคะ
ใช
ลูก่ค้า
ค่ะ
ลูกค้ากรอกข้อมูลเรียบร้อยนะคะ จะได้รหัสกับ password ค่ะ รหัสกับ password นะคะ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อลูกค้าโอนเงินมัดจำแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ชื่อบัญชีของเราคือชื่อ
บมจสหการประมูลเท่านั้นนะคะถ้าเป็นชื่ออื่นนี่ลูกค้าต้องดูดีๆก่อน
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะมาลูกค้า
โอนนะ
ขออนุญาตนะคะ พามาชมคันนี้เลยกับ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะคะ คันนี้รถจดทะเบียนในปี
สองพัน
สองพันสิบแปด ค่ะ ราคาเปิดเท่าไหร่คะที่อ่าขออภัยค่ะ ราคาเปิดเท่าไหร่คะน้องหลิน
สองหมื่นบาทค่ะพี่ทราย
เออ คันนี้นะคะ เปิดอยู่ สองหมื่น บาทค่ะ เลขไมล์วิ่งไปแล้ว ห้าพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด โล ขออนุญาตสตาร์ทเสียงให้ฟังนะคะว่าท่อเดิมๆเนี่ยจะเป็นเสียงยังไง ขับได้ไหมคะ ขออนุญาต
จะขับเลยเหรอคะ
ขออนุญาตลูกค้าว่าเป็นยังไงนะคะค่ะ อ่าได้อยู่ลูกค้าเห็นว่าได้ได้ได้เห็นว่าได้ได้ได้โอเคคันนี้ไฟขับได้ก็ทุกคนก็ขับได้นะคะลูกค้ารถโอเคมากนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ จอดรถให้เขาก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะว่าเอานะคะ ขับได้แค่นี้นะคะ ลูกค้าเพราะว่าไม่สามารถไปไกลได้กว่านี้ เดี๋ยวเขาจะว่าทรายเอานะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะ ใกล้ถึงเวลาเข้าร่วมประมูลแล้วอ่าหาเกียร์ว่างไม่เจอนะคะ
ถ้าประมูลไม่ได้รับเงินคืนไหมได้รับเงินคืนค่ะลูกค้า สมมติถ้าลูกค้าประมูลไม่ได้ค่ะ รับเงินมัดจำคืนได้เลยค่ะ จะไม่หักค่าอะไรใดๆสัก สักอย่างนะคะ
น้องหลินคะพี่ขออนุญาตนะคะ ขอเสียงดังๆให้ลูกค้าฟังชัดนิดนึงนะคะอ่าเสียงน้องหลินเบาไปคะพูดให้ขึ้นอีกใช่แล้วค่ะใช่แล้วคุณไร้สาระไร้สาระแฟนตัวยงของเราเสียงเบามากแล้วคือสายพยายามเพิ่ม
ค่ะค่ะพี่ชาย เสียงเบา อืม
energy เพิ่มแบบว่า ให้น้องหลินแต่น้องหลินไม่ไปตามสายเลยค่ะ คือตอนนี้คือสายเสียงจะไม่ไหวแล้วนะคะ พูดคนเดียวเลยนะคะมา
ได้ค่ะจะเพิ่มเลเวลให้แบบดังเลย
เออรบกวนแบบว่าสร้างแบบ alert ให้ตัวเองนิดนึงนะคะมา
อย่างนี้อย่างนี้ ได้ค่ะ
ขออนุญาตมาชม พี ซี เอ็กซ์ บ้างนะคะ พี ซี เอ็กซ์ ของเรานะคะ กับคันนี้ค่ะ Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ รถจดทะเบียนในปี
สองพันสิบแปดค่ะสี่หมื่นบาทค่ะพี่ชาย
เปิดเท่าไหร่คะ คันนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะคะ กับเลขไมล์วิ่งไปแล้วนะคะหมื่น หนึ่งหมื่นสามพันกว่าโลนะคะ มีริ้วรอยด้านขวามือตรงท่อนะคะลูกค้าเบาะเปลี่ยนมานะเบาะปาดเปลี่ยนมานะคะ ส่วนฝั่งซ้ายนะคะ ก็มีรอยเหมือนกัน แต่ว่ารอยไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดเลยนะคะ ขออนุญาตตอบคำถามค่ะ
ดูเวฟหน่อยค่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวสายพาไปดูไปชมเวฟนะคะ อ๋อเสียงไฟดังเกินไปใช่ไหมคะคุณนัสเดียเดี๋ยวจะลดเลเวลลงนะถ้าไฟเสียงไม่ดังนะคะน้องหลินก็จะเสียงแค่นี้เองนะคะก็จะฟังกันไม่รู้เรื่องนะคะถ้ามัดจำแต่ประมูลได้เข้าไฟแนนซ์ได้เลยไหมอ่ะลูกค้าถ้าสำหรับรถจักรยานยนต์ลูกค้าไม่มีเงินกลเงินก้อนนะคะก็ให้แนะนำให้ติดต่อที่ เค ดี ซี พี่เบิ้มนะคะโทรเข้าไปที่เบอร์
ศูนย์สองหนึ่งสองสามห้าห้าสามศูนย์ศูนย์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าไปเช็ควงเงินกับเขานะคะถ่ายเงินเดือนแค่
ใช่
แปดพัน ก็สามารถขอสินเชื่อเงินสดกับเขาได้แล้วซึ่งตรงนี้ถ้าลูกค้าฟังไม่ทัน inbox มาเดี๋ยวให้เจ้าที่แอดมินส่งรายละเอียดข้อมูลให้แล้วก็สำหรับรถยนต์นะคะซึ่งตอนนี้ก็มีของ
กรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทค่ะพี่สาย
ใช่แล้วค่ะซึ่งตรงนี้สามารถเช็คได้บนมือถือเลยใช่ไหมคะน้องหลินอนุมัติไวค่ะลูกค้าแล้วก็ผ่อนเริ่มต้นแค่
ใช่ค่ะ
สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าและผ่อนนานสูงสุดถึงแปดสิบสี่เดือนเลยนะคะลูกค้าเอางี้อ่าพี่หญิงนะคะ เค ดี ซี พี่เบิ้มสำหรับรถจักรยานยนต์นะคะคุณพี่หญิงนาทีนะคะนาทีลิมนะคะลูกค้าดูเบอร์ในนี้ก็ได้หรือถ้าไม่อย่างนั้นนะคะก็ inbox เข้ามานะคะมา ซี บี สามร้อย เอฟ มีไหม ซี บี สามร้อย เอฟ ยังไม่มีนะคะลูกค้าค่ะมา ลูกค้าที่ขอชมเวฟนะคะขออนุญาตพามาชมเวฟคันนี้ค่ะ คันนี้ค่ะกับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะคะรถจดทะเบียนในปี สองพันสิบแปด ค่ะกับราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเป็นสตาร์ทมือนะคะฝั่งขวาไม่มีริ้วรอยอะไรนะคะคันนี้เป็นลอซี่นะ มาเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ฟัง ลูกค้าเสียงมันก็จะแบบ กึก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 อะมัน ไม่แน่ใจว่าแบตหรือน้ำมันเสียงไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่มันไม่ค่อยแบบตรงจังหวะเท่าไหร่นะคะลูกค้ามาขออนุญาต อาร์ สิบห้า นะคะ อาร์ สิบห้า เดี๋ยววันนี้คือรถจักรยานยนต์นะน้อยเดี๋ยวขออนุญาตพามาชมคันนี้ก่อนนะคะ กับ Kawasaki เค เอส อาร์ นานๆทีเข้ามานะคะลูกค้าเป็นรถจดทะเบียนในปี สองพันสิบแปด นะคะราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็จะเป็นแบบว่าสายวิบากสายวิบากมินินะคะลูกค้า ก็จะเป็นรถคันเล็กๆน่ารักน่ารักผู้หญิงขับได้นะคะผู้ชายขับดีนะคะแต่ว่าเบ้ากุญแจลูกค้าดูหมายเหตุด้วยนะมันมีคำว่าเบ้ากุญแจชำรุดนะคะลูกค้าแต่ราคาหมื่นสองถือว่าโอเคไหมก็โอเคนะ อ่าขออนุญาตตอบคำถามสักครู่ประมูลที่ไหนครับขอวันเวลาสถานที่ด้วยครับแล้วขอรายการประมูลด้วยครับอ่าน้องหลินประมูลที่ไหนคะวันนี้
ประมูลที่นะสหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายค่ะเริ่มประมูลเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะลูกค้า
ลูกค้าที่อยากจะขอดูรายการรถนะคะ ตอนนี้ลูกค้าสามารถดูได้เลยนะคะที่ เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ยู ซี ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือพิมพ์ว่าสหการประมูลนะคะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ ลูกค้าโหลดแอปพลิเคชัน Oxfriend ของเรามาค่ะลูกค้า ซึ่งคือเปิดให้ดาวน์โหลดแล้วทั้ง iOS และ Android นะคะ ลูกค้า หรือถ้าไม่อย่างนั้นลูกค้าแบบว่าเออยังไม่อยากเข้าไปดู ทักแอดมินมาเดี๋ยวให้แอดมินส่งรายการรถให้ค่ะ มาชมกันต่อเลยค่ะ เมื่อกี้ทรายขออนุญาตพาไปชม เอ ดี วี รอบนี้มีเข้าคันหนึ่ง ปะปะปะขออนุญาตนะคะ พาไปชม เอ ดี วี แต่ว่าคันนี้เป็นรถของบุคคลนะคะ ซึ่งรถตรงนี้นะคะ ข้อดีของเขาคือ เขาไม่มีไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องบวกแวตแล้วนะลูกค้า มามา Honda เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ รถจดทะเบียนในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ลูกค้าราคาเปิดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทอ่าลูกค้าอาจจะงงว่าทำไมมันแยกใบละกันไหนเป็นสีขาวสีชมพูนะคะทรายขออธิบายให้ฟังเลยแล้วกัน สีชมพูนะคะ ก็เป็นรถของส่วนบุคคลซึ่ง
ใช่
ลูกค้าที่แบบมีรถอยู่แล้วไม่แบบไม่รู้จะไปปล่อยที่ไหนอยากเปลี่ยนรถอะไรอย่างเงี้ย ขอนิดนึงลูกค้าก็ เอามาปล่อยที่นี่ได้นะคะ เราฟรีทุกขั้นตอนเลยนะคะ ซึ่งแต่ว่าขออนุญาตนิดนึงว่ารถนะคะ จะต้องมีเล่มเขียวนะคะ แล้วก็รถอายุไม่เกิน แปด ปีนะคะ โอ้ยขอบพระคุณคุณสมทรงมากค่ะ พี ซี เอ็กซ์ สีขาวครับ พี ซี เอ็กซ์ สีขาวป่ะ เดี๋ยวทรายต้องขออนุญาตนะคะ พาไปจบที่ พี ซี เอ็กซ์ สีขาวนะคะ ลูกค้า เพราะว่าตอนเนี้ยมันใกล้ร่วมประมูลแล้ว ทางโฆษกเขาก็เริ่มแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร เริ่ม พี อาร์ นะคะ ลูกค้าแล้วนะคะ มามามา พี ซี เอ็กซ์ สีขาวคันนี้นะคะ รถปีจดทะเบียนในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ กับราคาเปิดอยู่ที่
ห้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ
เป็นไงบ้างคะหลิงกับคันนี้ อ่า ฝั่งซ้ายมีริ้วรอยไหมคะ
ไม่มีค่ะพี่ตาย
ฝั่งขวาค่ะ
ฝั่งขวาก็ไม่มี
ฝั่งขวาก็ไม่ได้มีริ้วรอยอะไรนะคะลูกค้าก็จะเป็นท่อเดิมๆนะคะ
ใช่
ลูกค้ามา แกนฟิลาโน่ครับ ลูกค้า เวลาสายต้อง โอ๊ะลูกค้าลูกค้าลูกค้า ขออนุญาตขออนุญาตขอมาดูคันนี้คันนี้คืออะไร ขอขอขอซูซูกิอะไรไม่เคยเห็นอ่ะ ตากล้องคะรบกวนสนใจนิดนึงซูซูกิอะไรอ่ะ คันนี้ซูซูกิอะไรทรงเขาคล้าย
ทรงน่ารักมากเลยอ่ะพี่ตาย
ลูกค้าถ้าทรายออกเสียงผิดต้องขอประทานโทษด้วยนะคะเพราะไม่เคยเห็นจริงๆซูซูกิเรสหรือเปล่าทรายไม่แน่ใจรถปีจดทะเบียน สองพันยี่สิบราคาเปิดอยู่ที่
รถใหม่เลย
หนึ่งหมื่นหกพัน บาทโอ้ยลูกค้าส่งของคล้ายๆแบบว่าพวก ฟีโน่พวกสกูปปี้อะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะทำมาแข่งขันกันนะคะ เรียกมาวิ่งไปแค่ แปดร้อยห้าสิบ โลเอง หุยน่ารักน่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะลูกค้า ขออนุญาตไปไปฝั่งนู้นได้ไหมคะ จะไปสรุปให้ลูกค้าและเสียงโฆษกดังแล้วค่ะ มาค่ะ ขอบคุณพี่หญิงมากนะคะ กับ Suzuki Red นะคะ แสดงว่าทรายออกเสียงถูกแล้ว ขอบพระคุณมากเลยค่ะ มาค่ะ ลูกค้า ขอบพระคุณลูกค้าที่ชมทรายกับหลินอยู่ทั้ง สองร้อยสอง ท่าน สองร้อยสอง ท่านด้วยนะคะ ตอนนี้มันใกล้เวลาของทรายแล้ว เนื่องด้วยเขาจะเริ่มประมูลกันแล้วนะคะ ถ้าข้อความไหนนะคะ แล้วก็ข้อความไหนที่ทรายกับหลินไม่ได้ตอบต้องขอประทานโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็รถคันไหนไม่ได้พาไปชม ต้องขอประทานโทษคุณลูกค้าจริงๆนะคะ วันนี้ทรายมาเลทนิดนึงต้องขอประทานโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากเข้าร่วมประมูลทำไงคะหลิน
ถ้าหน้าร้านนะคะ ใช้บัตรประชาชนแล้วก็เงินมัดจำจักรยานยนต์ ห้าพัน บาท รถยนต์ สองหมื่น บาทค่ะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกหน้าร้านก็สมัครสมัครประมูลออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ยู ซี ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หรือว่าพิมพ์ไปใน Google ว่าสหการประมูลก็ได้ค่ะพี่สาย
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็ฝากคุณลูกค้านิดนึงว่าสำหรับลูกค้าที่อยากจะดูรายการรถดูรายละเอียดรถนะคะ ลูกค้าดูที่ ดับเบิลยู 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 เอ ยู ซี ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือพิมพ์ว่าสหการประมูลได้เลยนะคะ
ค่ะ
หรือลูกค้าโหลดแอปพลิเคชันออฟเฟนได้เลย ซึ่งตอนนี้ถ้าลูกค้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมแบบว่าอยากซูมเข้าซูมออกอยากดูว่าเฮ้ยท่อเป็นอะไรไหมชุดสีเป็นอะไรไหมลูกค้าสามารถซูมได้แล้วนะคะซูมดูได้เลย แล้วก็ฝากขออนุญาตฝากแคมเปญฟินแลกแจกจริง ซึ่งให้ลูกค้านะคะลุ้นรับรถมิซูโอกะมูลค่ากว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะ แค่คุณลูกค้าสนใจที่จะเข้าร่วมประมูลสมัครประมูลลูกค้าก็ได้ลุ้นลุ้นรับแล้วหนึ่งใบแล้วเนาะคะแนนหนึ่งคะแนนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงนะใช่ยังไงวันนี้นะคะทรายกระดิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศการประมูลต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ลุ้นรับ ค่ะ สวัสดีค่ะ